สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านครับ ด่วนตบสาวบราซิลตัวตึงคนนี้นะครับโดนหิ้วออกจากสนาม ซึ่งมีอาการเจ็บซ้อมลุย VNL สองพันยี่สิบสาม นะครับ ซึ่งเกิดอะไรขึ้นกับเธอสำหรับสาวไทยนะครับ มาดูมุมน่ารัก เอฟ ซี คนบราซิลนะครับ ปลาบปลื้มแล้วก็แห่กันไปดูการซ้อมของทีมสาวไทยนะครับ พร้อมขอถ่ายรูปกันเป็นจำนวนมากครับ ข่าวล่าสุดตอนนี้นะครับสำหรับบราซิลงานงอกแล้วครับ นักกีฬาตัวเก่งนะครับโดนหามออกจากสนาม ซึ่งเขากำลังซ้อมกันอยู่นะครับสำหรับที่จะลุยใน VNL สองพันยี่สิบสาม สำหรับรายงานนี้นะครับ เขาบอกว่าภาพที่ไม่อยากจะเห็นก็คืออันนาคริสติน่า หัวเสาตัวทีเด็ดเลยนะครับของทีมชาติบราซิล สำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอล VNL สองพันยี่สิบสาม นะครับ ซึ่งเขาเจ็บขณะซ้อมเตรียมบู๊เลยในสัปดาห์ที่สอง หรือสนามที่สองนี้ จนต้องหามออกจากสนามไปก่อนนะครับ สำหรับวันที่ สิบสาม มิถุนายน หกหก นะครับ มีรายงานความเคลื่อนไหวก่อนการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม หรือ VNL สองพันยี่สิบสาม ซึ่งสัปดาห์ที่สองนี้นะครับ จะแข่งที่ประเทศบราซิล ระหว่าง สิบห้าถึงสิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยทีมวอลเลย์บอลหญิงบราซิลภายใต้การนำทีมของโคเซ โรเบโต กิมาเลส ซึ่งปัจจุบันนะครับอยู่อันดับที่ห้าของตารางนะครับสำหรับทีมชาติบราซิล ก็คือได้คะแนนตามสัปดาห์แรกที่ผ่านมาคือ สิบ คะแนนนะครับ ซึ่งมาจากการแข่งขัน สี่ นัดนะครับ ชนะ สาม นัดแพ้ หนึ่ง นัดนั่นเอง สำหรับทีมชาติบราซิลเนี่ยนะครับไม่ได้ส่งกัปตันกาบีมาลุยใน VNL สองพันยี่สิบสาม ในสัปดาห์แรกที่ผ่านมานะครับไม่มีนะ เพราะว่ามีอาการบาดเจ็บรบกวน แต่ก็ได้อันนาคริสติน่านี่แหละนะครับซึ่งเป็นหัวเสาอนาคตไกลวัย สิบเก้า ปีนะครับที่เขาทำแต้มทำคะแนนแล้วก็เล่นได้ดีนะ มาเป็นหัวหมูทะลวงฟันให้กับบราซิลเลยนะครับ เธอคือ top score ของทีมหลังจบสัปดาห์แรกเลยนะครับ และอันดับเจ็ดตบสาวที่ทำแต้มได้สูงสุดของรายการด้วย โดยทำไปทั้งหมดเนี่ยนะครับถึง เจ็ดสิบแปด คะแนนเลยคุณผู้ชม แบ่งเป็นตบ หกสิบแปด บล็อก เจ็ด แล้วก็เสิร์ฟอีก สาม คะแนน โอ้โห เรียกได้ว่างานนี้นะครับบราซิลก็ขาดผู้เล่นตัวสำคัญไปอีกนะครับ ทีมชาติบราซิลตอนนี้ถือได้ว่างานเข้าเลยนะครับ ต้องมาเจอข่าวร้ายอีกระลอกเมื่ออันนาคริสติน่านะครับ เจ็บขณะซ้อมทำให้โค้ชต้องตัดชื่อเธอออกจาก สิบสี่ ผู้เล่นบราซิล ชุดลุยก่อนนะครับ วอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม หรือ VNL สองพันยี่สิบสาม ในสัปดาห์ที่สองนี้ ซึ่ง อนาคริสติน่านะครับก็จะต้องพลาดการเล่นไปก่อนนั่นเอง ด้านสมาคมวอลเลย์บอลบราซิลนะครับเปิดเผยเพิ่มเติมว่าอานาคริสติน่าบาดเจ็บที่หมอนรองเข่าขวาขณะฝึกซ้อมเมื่อเช้าวันจันทร์วันที่ สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมาในตอนท้ายของกิจกรรมนะครับส่วนกาบีเจ็บเข่าซ้ายเล็กน้อยจึงให้พักรักษาตัวต่อไปสำหรับบราซิลนะครับเป็นอีกหนึ่งทีมที่ต้องเจอกับวอลเลย์บอลหญิงไทยในเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม ซึ่งก็น่าจะเจอกันที่สัปดาห์ที่สามนะครับในวันที่สองกรกฎาคมน่าจะประมาณเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทยนะครับอันนี้ก็เป็นรายละเอียดนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าสำหรับบราซิลตอนนี้อยู่ในสถานการณ์ที่แย่ลงนะเนื่องจากว่าตัวเด็ดของเขาอย่างอนาคริสติน่านะครับหัวเสาตัวฉกาจเนี่ยนะครับต้องมีอาการบาดเจ็บนะทีนี้เนี่ย ตอนนี้คะแนนเขาก็ดีนะรั้งอันดับที่ห้าตามตารางคะแนนเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม ซึ่งแข่งเสร็จไปสัปดาห์แรกที่ผ่านมานั่นเองส่วนมุมน่ารักอีกอย่างหนึ่งนะครับของบราซิลแล้วก็ของไทยนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าสำหรับสาวไทยเราเนี่ยนะครับ มี เอฟ ซี นะครับมีแฟนคลับของคนบราซิลเนี่ยจำนวนมากเลยนะเขาชื่นชอบการเล่นวอลเลย์บอลของสาวไทยมากแล้วก็ประทับใจนะครับยิ่งไปแข่งที่บราซิลเนี่ยนะครับเขายิ่งประทับใจแล้วก็แห่กันไปคุณผู้ชมแห่กันไปดูการฝึกซ้อมของทีมสาวไทยนะครับที่สนามเลยนะนะครับถือได้ว่าเป็นขวัญและกำลังใจให้กับทีมสาวไทยเพิ่มเติมขึ้นไปเลยนะครับเพราะว่ามีแฟน คลับของทางบราซิลนะครับช่วยเชียร์เป็นแรงใจให้นั่นเองมีทั้งขอถ่ายรูปนะครับขอลายเซ็นมีทั้งเด็กผู้ใหญ่คนแก่มีหมดเลยนะครับ เอฟ ซี ของสาวไทยที่เป็นคนบราซิลเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าเป็นภาพที่น่ารักแล้วก็ประทับใจเรียกได้ว่าสาวไทยเนี่ยนะครับเป็นที่ชื่นชอบของทั่วโลกเลยจริงๆนะโดยเฉพาะในบราซิลนะครับสำหรับแฟนคลับของวอลเลย์บอลหญิง ยังไงก็ขอให้ผู้เล่นที่บาดเจ็บนะครับ สาวบราซิลขอให้หายโดยเร็วรีบเข้ามาเกมโดยเร็วนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าแมตช์ไทยกับบราซิลแอดมินขอเชียร์ไทยนะนะครับทีนี้นะครับไปดูบรรยากาศครับคุณผู้ชมนี่คือบรรยากาศนะครับในการซ้อมของวอลเลย์บอลสาวไทยนะครับซึ่ง ต้องบอกเลยนะครับว่าคนบราซิลพอสมควรนะเขาไปดูแล้วเขาก็ไปขอลายเซ็นนะครับไปขอถ่ายรูปไปดูการฝึกซ้อมของทีมสาวไทยนะครับนี่เป็นบรรยากาศที่น่ารักมากสาวไทยก็ได้กำลังใจเพิ่มขึ้นนะครับจากแฟนคลับที่อยู่ประเทศบราซิลนั่นเองและที่สำคัญเขาเป็นคนบราซิลเลยนะครับไม่ใช่คนไทยอยู่ในนั้นนะเป็นคนบราซิลโดยตรงเลยนะครับที่เขาชื่นชอบทีมสาวไทย
พอบอลไม่เข้าสังเกตนะถ้าบอลออกเนี่ยสังเกต ถ้าเราให้ตรงนี้ โดนประจำเลย โดนประจำเพราะว่าอะไรตัวตรงกลางที่บล็อกอ่ะเขายืนอยู่นี่นะเขาแค่ก้าวเดียวได้แล้ว นะครับ แล้วถ้าตกตรงนี้ถ้าไม่แม่นจริง เล่นยากมาก
ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับเขาเพราะเด็กๆเองเนี่ยก็นำข้อบกพร่องนะครับจากเมื่อวานนะครับนำมาแก้ไขกันในวันนี้นะครับแล้วก็ทุกคนจะต้องปรับนะครับปรับแต่ละจุดในข้อเสียเนี่ยเพิ่มให้มันดีขึ้นในแต่ละจุดในเรื่องของระบบที่เรา เทสเมื่อวานมานะครับก็ดีขึ้นแต่ว่าก็คิดว่าน่าจะดีได้มากกว่านี้นะครับในเรื่องของการเล่น ระบบของเราแล้วก็เตรียมที่จะแข่งขันครับ
ก็มั่นใจขึ้นค่ะ เพราะว่าหลังหลังจากที่เราได้ลงทีมกับเกาหลีไปนะคะ มันก็เหมือนแบบได้เห็นข้อผิดพลาดของตัวเอง แล้วก็ข้อผิดพลาดที่แบบเอ่อเรื่องการสื่อสารบางอย่าง ระหว่างเซตเตอร์กับตัวตีหรืออะไรที่แบบเป็นข้อผิดพลาดของทีมเลยค่ะ แล้วก็ เอามาแก้ไขแล้วก็ปรับจูนในวันนี้ค่ะ แล้วก็จะมีแบบเพิ่มเทคนิคแท็กติกอะไรอีกนิดๆหน่อยๆค่ะ